โอ้ค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้เลขคือออกมันสี่แล้วฮะ
โอ้
17
เมื่อยเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเก่ามาเชียร์ว่า
เอา
น้ำเชียร์มาเบิ่งพ่อเสริฐเต็มเต็มสามตัว
ครับอยู่ในคลิปพอกับบอกอยู่ครับผมงวดว่างหัน เพิ่นเข่าตัวเดียวคือ8ครับผมเพิ่นว่าถ้าเลขหลุดคักๆจังสี่ งวดนี้ให้ระวังจะแตกสามตัว เห็นดีน้ำเชี่ย
สมกับผาดหัวขวาอยู่ดิค่ะ
ครับ
เลขเล่าเพิ่นแตกสามตัวหลายงวดแล้ว
แมน
กระปูลพบุรี
ครับ
ค่ะสองสำนักนี่ค่ะสามตัวแตก
สามตัวแตกนี่นะครับพี่น้อง
ค่ะท่านผู้ชม
สองหางเน้นๆเลยพ่อเสริฐ
โอ้
ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวครับผมพ่อเสริฐ
ค่ะ
ครับ
แม่นแม่นแม่น
นี่
สามตัวแตกค่ะ
สามตัวแตกอีดีครับผม
ไผนี่เท่าพี่ประกาย
พี่ประกายเขาเลขล่างอีกแล้วครับผมไปออกตัวกลับครับยิบหาประตูเพิ่น
ค่ะ อ๋ออันที่พี่น้องขอมาน่ะเนาะ
แม่น
โอ
71
้ ค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยน้องพี่ไม่น้ำเชี่ย
น้องพี่แต้มเดียวค่ะท่านผู้ชม71
เด่นมากเลยเนาะ7แต้มเดียวเนาะ
หมู่ว่านก็เป็น68ตีลังกาเป็น98 FC เพิ่นพาว่าเนาะค่ะมันก็แม่นอีหลีนั่นล่ะ
ครับ
โอ้
น้องพี่เนาะแต้มเดียว
บัดนี้มา70มาของมันออก71เนาะ17เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พ่อแสวงเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม5 6 7ติด7ค่ะ70คือกันอีกอีพ่อก็เลยโอ้
ครับ
อาจารย์กระทุ่งแบนเส้นกระทุ่งแบนกระติด7ค่ะ
ตัวนี้ก็77
โอ้ย เพิ่นก็เข้า17เนาะ
517 ครับ
1771ค่ะ
คอนเสิร์ตอีกแล้วครับผม
โอ้ยน้ำเชี่ยเสียดายเลขน้องพี่มันหน่อยนะ เนาะ
นี่ เพิ่นว่าเพิ่นดึงตัวเด่นมาแต่ละงวดเนาะ
โอ้ พ่อเสริฐสามตัวแตกคือน้ำเชี่ยวายอีดีดีค่ะท่านผู้ชม
จอบสามตัวแตก
เอียงก็เพิ่นว่า อัน FC ค่ะแต่ว่าเลขหลายอยู่หั่นละเอียงเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย
ว่าได้เงินกันย้อนนี่ละเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับก็ติดไว้เด้อครับผมพ่อเสริฐนี่
เนาะ
ครับ ตรงนี้เพิ่นเน้น7เลยนะ7บนล่างเนี่ยได้หมดเลยนี่รูด7อีก
โอ้ย
ได้
สุดยอดค่ะ
ครับ เลขวิ่นกับเขาเลขนี่ เขาหมดครับผม
งวดนี้ปู่ลพบุรีบ่เข้าสามตัวเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะปู่ลพบุรีก็เข้าสามตัวดีคือกันเด้อค่ะกับพ่อเสริฐค่ะ
เลข ครับ วันนี้เพิ่นลด
พี่ประกายเพิ่นก็ อัน เพิ่นออกตัวกลับบ่เฒ่า
แม่นเลขล่างเพิ่น ออก17เพิ่นให้71
ค่ะ มันก็ติดอยู่ดีเนาะ
ครับ โอ้เลขออก
พ่อแสวงค่ะท่านผู้ชม
บนล่างออกคือกัน
โอ้ยคือออกจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คือออกจังซี่
ครับ
น้ำเชี่ยฟัง7 1 7แล้วก็17อีหยังอีกข่อยฟังบ่ค่อยออกปานใด
อ่า อ๋อเบิ่งบ่
แม่นข่อยฟังกันเขาเจ้าเว้า
แล้ววัน 17คิดพอเรียก
โอ้ย
ประเสริฐเด้
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมน้องพี่แม่
อ่า
ไปออกไกลๆเนี่ยก็ไคเนาะ
สองงวดแล้ว เอ้าเลขทูปมาออกเหมือนงวดนี้ติ
แม่มเลขธูปเห็นบ่
37 แต่พอเอาเนี่ยงวดว่างหันมันเอามาโซ่อยู่งวดนี้ก็บ่ได้เอามาโซ่ครั้บผม
โอ ยเลขธูปแม่
สาม
อิหยังวะเฒ่า
เพิ่นมาออกงวดนี้จ่อยน้ำเสีย
โอ้ยปู่องค์พระพิฆเนศเอ้ยน้ำเชี่ยขอนี่เด้อ เลขใหญ่
เนี่ย มันมาออกงวดนี้เนาะ
เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
เอามาลงวันที่4มาออกวันที่6อีก งวดนี้บ่ได้มาลงตามออกจนได้
แม่เพิ่นสิไล่ออกให้หมดเลยเฒ่าที่เฮาจุดธูปมา
หมดแล้วเนาะวันนี้เนาะ
หมดแล้วบาดนี้
หมดแล้วครบแล้ว
สิจุดให้พี่น้องใหม่บาดนี้
ครบแล้วครับผมออก
สามตัวก็ออกแล้ว
แม่นซ้ำ
3 2 3
ถูกต้อง
58 39 30ก็ออกไปแล้ว
ครับ80ออกหมดแล้ว
80ก็ออกหมดแล้ว อันนี้ใบสุดท้ายที่จุดเนาะ
แม่นออกแล้ว
70โอ้ 71โอ้
71 โอ้ยพี่น้อง
องค์พระพิฆเนศน้ำเชี่ย องค์พระประธานพรเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยเสียเพิ่นคักอีหลี นี่ล่ะน้ำเชี่ยขอให้ประกบเลขจับเลขให้แฟนคลับ เพิ่นให้เข้าเด้อทุกๆงวดค่ะบ่ว่าน้ำเชี่ยสิ เร่งจับเลขตัวใดบ่ว่า สิเป็นหวยไทยตอนนี้เฮา เฮ็ดหวยไทยอยู่เนาะ
ครับ
ที่ว่าประกบให้พี่น้องเลขลาวน้ำเชี่ยยังบ่ทันได้เคยประกบให้พี่น้องแต่ว่าอาศัยเลขจุดธูปค่ะ
ครับ
อันนี้เฮาบ่ได้โซ่เนาะเฒ่ามื้อนี้เนาะ
งวดนี้บ่ได้โซ่ครับผมโซ่งวดว่างหัน งวดนี้ก็ถือว่า นึกว่าเพิ่นสิบ่มาออกเนาะ
ถิ่มบ่ได้เลยเด้
บ่ได้
หมดแล้วหมดแล้ว
มาเริ่มใหม่
เริ่มใหม่ก็คือวันศุกร์
ขอใหม่ครับผม
แม่นว่าเฒ่า
เป็นงวดวันศุกร์
ค่ะงวดวันศุกร์วันที่8
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ว่าน้ำเชี่ยก็จะเริ่มจุดขึ้นนั้นบูชามืออื่นเนาะ วันพฤหัส
จุดมื้ออื่นก็ได้
ครับผมขอจุดมืออื่นเลยครับ
ค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยสิ เอาผลไม้ขึ้นทุกวันพฤหัสค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะจังไดน้ำเชี่ยก็ขอ พรจาก องค์พระพิฆเนศเพิ่น
ครับ
ให้ประกบเลข หวยไทย หวยลาวยังบ่ทันมีเวลาเด้อค่ะท่านผู้ชมคือเอาเลขธูปเพิ่นไปค่ะตามเลขธูปเพิ่นไปตลอดแม่เนาะ
แมนเอาของเส้น
ค่ะ มันเมื่อยค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยบ่มีเวลาพักผ่อน ค่ะ ขอเป็นหวยไทยประกบให้แฟนคลับให้เพิ่นถือทุกงวดทุกงวดที่เพิ่นรับชมรับฟังน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียขอพรนี่จากองค์พระพิฆเนศเนาะ
ครับผม
ค่ะ ประทานพรให้ลูกเด้อค่ะเพิ่นซื้อไว้จังไดก็เฒ่า
องค์พระพิฆเนศชุดอันปางประธานพร เป็นปางประธานพรครับผม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นมีชื่ออยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม บ่เสียก็ต้องเสีย
เอาครบแล้วเด้อบัดนี้
บ่เสียก็ต้องเสียปาดโธ่สามโตก็มีมา สามโตสองงวดเท่า
แม่น803นั่น
803ค่ะ
323
323บัดนี้ก็มาตัดเป็น58 39 30
ถูกต้อง
71 ปาดโธ่
สุดท้าย
แม่นแม่นแม่น
ครบแล้วเด้อครับผมบัดนี้
ค่ะ
จะเริ่มจุดใหม่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมสู่กันต่อน้ำเชี่ยกะ
ครับ
ขอเพิ่นทุก มือละค่ะท่านผู้ชมพี่น้องแฟนคลับของน้ำเชี่ยเห็น กะขออยู่ในคลิปนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมขอเพิ่นอยู่ในคลิปนี้ก็ได้ค่ะ งามบ่ค่ะท่านผู้ชม งามอยู่ดีเนาะ พูดนะคะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสู่สู่สู่กันต่อสู่กันไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ